ค่ะ
ดิฉันนางสาวธวรัตน์ ธนีรักษ์เสถียรค่ะ
ดิฉันนางสาวยนต์สิริ หงส์หิรัญเรืองค่ะ
ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ หงส์ฟูค่ะ
ดิฉันนางสาวมณีรัตน์ ฤทธิ์ชัยโรจน์ค่ะ ดิฉันนางสาวลวิมล ดิเรกรวมศักดิ์ค่ะ
พวกเราขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้อยเอกหญิง ดร.พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นพระราชธิดาองค์ใหญ่ในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามกุฎราชกุมาร กับพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตุ ทรงประสูติเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2521 ทรงจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ และได้รับเกียรตินิยมอันดับสอง และระดับปริญญาตรีสาขาวิชารัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช โดยทรงได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และเนติบัณฑิตยสภา ปีการศึกษา 2547 ปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งเอกอัครราชทูตประจำคณะกรรมาธิการแห่งสหประชาชาติว่าด้วยการป้องกันอาชญากรรมและความยุติธรรมทางอาญา
พระกรณียกิจ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในด้านต่างๆ ทั้งด้านสาธารณกุศล ผ่านมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยาก สภากาชาดไทย และด้านกฎหมายซึ่งทรงมีความเชี่ยวชาญ ตลอดจนปฏิบัติพระกรณียกิจสนองพระเดชพระคุณในการเสด็จแทนพระองค์อยู่โดยเสมอมา
มูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย มีขึ้นในขณะที่มีอุทกภัยครั้งร้ายแรงในกรุงเทพมหานคร ปี พ.ศ. 2538 ก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน จึงรู้สึกว่าขาดที่พึ่ง ขาดความเห็นอกเห็นใจ และอีกโครงการหนึ่งคือ โครงการกำลังใจในพระดำริ ทรงก่อตั้งเมื่อครั้งยังทรงเป็นนักศึกษากฎหมาย โดยครั้งแรกเสด็จเยี่ยมผู้ต้องขังหญิง ณ ทัณฑสถานหญิงกลาง แขวงลาดยาว เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ด้วยความสนพระทัยในสภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้ต้องขัง
มูลนิธิองค์กรในพระอุปถัมภ์ มูลนิธิกุมารโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า พระเกียรติยศ พระยศทางทหาร ปีพุทธศักราช 2543 ว่าที่ร้อยตรีหญิงและนายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารราบที่ 1 มหาดเล็กรักษาพระองค์ ปีพุทธศักราช 2544 ร้อยตรีหญิงและนายทหารพิเศษประจำกองพันทหารม้าที่ 29 รักษาพระองค์ ปีพุทธศักราช 2545 ร้อยโทหญิง ปีพุทธศักราช 2551 ร้อยเอกหญิง พระเกียรติยศ เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ชั้นปฐมจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เครื่องอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมหามงกุฎไทย ชั้นมหาวชิรมงกุฎ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์ ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์ เหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่ 9 ชั้นที่ 1
สำหรับพระเกียรติคุณ 1. รางวัลนักศึกษากฎหมายดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2544 2. รางวัล Medal of Recognition 3. รางวัลทูตสันถวไมตรี หรือ Goodwill Ambassador